สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ทั้งเพื่อนชาวไทยนะครับ พี่ๆนะครับหรือน้องๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะครับเนาะแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านนะฮะที่กำลังเริ่มทำ YouTube ใหม่ แล้วก็หลายๆท่านทำมานานแล้วนะครับ ก็มีโอกาสได้ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับของพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็สังเกตดูนะฮะว่า มีความตั้งใจนะฮะที่จะทำคลิปกันมากๆนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะฮะเป็นคนที่ทำ อาหารนะครับเป็นช่อง YouTube ที่ทำอาหารอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับว่า เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า มีบางท่านนะฮะหรือว่าบางช่องเนี่ย ที่จำนวน Subscribe นะฮะมีเกินพันไปแล้วนะฮะ1,500 2,000แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโฆษณาเข้า สังเกตไหมครับ ก็อันนี้ก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะสร้างรายได้นะฮะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้นะครับ เพราะว่า วันนี้นะฮะเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่าทำไมนะครับถึงเป็นแบบนั้นนะครับ และอีกอันนึงนะฮะที่ผมอยากจะมา เคลียร์นะครับก็คือคำว่าสแปมนะครับหลายๆท่านนะฮะยังงงๆหรือว่ายังไม่เคลียร์กับคำว่าสแปมนะครับสแปมใน YouTube คืออะไรนะครับ ก็คือการที่เรา ดูคลิปนะฮะ ของคนอื่นนะครับไม่ครบ 3 นาทีนะฮะจำนวน 3 นาทีเนี่ย แล้วเราเองไปกดนะฮะติดตามหรือว่าคอมเมนต์เขานะครับ ตรงนี้จะถือว่าเป็นสแปมทันทีนะครับ เช่นนะฮะ ผมเองนะครับไปดูคลิปของตัวท่านเองนะครับ แล้วผมดูแค่ประมาณแป๊บเดียวนะฮะไม่ถึง 1 นาทีหรือไม่ถึง 3 นาทีเนี่ยนะ เสร็จแล้วผมก็ ไปกดติดตามนะครับ หรือไปคอมเมนต์นะฮะ ตัวผมเองจะไปเป็นสแปมของท่านทันทีนะครับ แล้วพอติดสแปมนะครับ จะมีผลอย่างไรนะครับ ก็คือ 1 จะมีผลต่อการอนุมัติช่องนะครับ แล้วก็ผลต่อเวลาในการสะสมนะครับ ใช่ไหมฮะเพราะว่า จำนวน Subscribe นะฮะเราต้องมีครบพันใช่ไหมเราถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้นะฮะ แล้วก็จำนวนนาทีเนี่ยก็จะเป็น ใช่ไหมฮะ 4,000 ชั่วโมงนะครับนั่นนะฮะเพราะว่าจำนวนนาทีเนี่ยไม่ครบเราก็จะถือว่าติดเป็นสแปมนะครับพอเป็นสแปมปุ๊บนะเวลานั้นก็ถูกตัดไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ แล้วเราจะเช็คได้ยังไงนะครับกับคำว่าสแปมนะฮะสแปมเช็คยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ พาหลายๆท่านนะครับไปดูนะครับว่าวิธีการเช็คสแปมนะครับหรือว่าการ ตัดสแปมออกไปหรือการอนุมัติให้สแปมเข้ามามีส่วนร่วมในคอมเมนต์เราอันนั้นก็ จะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็วิธีการเช็คนะครับว่า เรายังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของใครบ้างนะครับอันนั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นก็ขอฝากช่องด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามช่อง Thai Local Food ด้วยนะครับเพราะว่า มีความตั้งใจที่จะทำแล้วก็ สังเกตดูหลายๆท่านนะฮะอย่างของผมนะครับก็มีสแปม ท่านมาติดสแปมผมหลายๆคนนะครับหลายๆท่านมาติดสแปมผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่า ทำยังไงที่จะเช็คว่าสแปมนะ เข้ามาแล้วมีใครบ้างมาติดสแปมเรานะครับไม่ดีนะครับ ไม่ดีเลยนะครับการที่เรามีสแปมมาติดหรือว่ามีคนมาติดสแปมเรานะครับ ยิ่งถ้าเราไปติดสแปมคนอื่นนี่ยิ่งไม่ดีเลยนะครับเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับเราไปดูกันง่ายๆนะครับทำในมือถือนี่แหละนะฮะ ตัวผมเองพอมีความรู้หรือมีเทคนิคทางด้านการทำตัดต่อนิดหน่อยนะครับก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆดูกันนะครับทำยังไงเราไปดูด้วยกันนะครับช้าๆไปด้วยกันนะครับเนาะเราไปดูกันนะครับ ครับเมื่อ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับอยากจะเช็คสแปมนะฮะเราต้องไปที่ Google Chrome นะครับหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะอันบนสุดนะเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมบนสุด นะครับ ปกติแล้วเราจะเข้า YouTube นะครับ เราจะ ไม่เข้าที่แอปนะฮะเราจะมาเข้าที่ตรงนี้นะครับเท่านั้นนะฮะเวลาเราจะเช็คสแปมพวกนี้นะครับ เรากดตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับคำว่า YouTube นะฮะ เราก็พิมพ์คำว่า youtube.com เลยก็ได้นะฮะ youtube.com นะฮะ หรือมันมีเรียบร้อยแล้วเราก็กดไปเลยนะครับกด youtube.com นะครับกดปุ๊บ นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับหน้าตาที่เป็น เขาเรียกว่าหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นที่จัดการช่องของเรานะครับเนาะ ทีนี้เราจะเช็คยังไงนะครับผมขออนุญาตเอียงจอนะฮะ โอเคนะครับเป็นแบบนี้ เราไปกดที่รูปของเรานะฮะรูปช่องของเรานะครับอยู่มุม ด้านบนนะมุมขวาเนี่ยนะครับ เราก็ไปดูนะครับเป็นแบบนี้เองนะฮะ เรา เราพิมพ์คำว่าเราไปดูที่คำว่าช่องของคุณนะฮะเรากดไปที่ช่องของคุณนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะมีคำว่าYouTube Studio เห็นไหมครับสีน้ำเงินด้านขวาเนี่ยนะฮะ กดลงไปเลยนะครับ YouTube Studio นะครับก็จะมี ตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะฮะเราจะมีคำว่าหน้าแดชบอร์ดของช่องเห็นไหมครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนนะฮะ มาตรงนี้นะครับ เลื่อนมาตรง สัญลักษณ์ที่ใต้รูปด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับเห็นไหมเรากดช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า จะมีรายละเอียดนะครับข้อมูลที่ เผยแพร่แล้วนะครับแล้วเสร็จแล้วเป็นข้อความที่เรายังไม่ได้ตอบนะครับอันนี้ก็คือ อันหนึ่งนะครับที่เราจะต้อง ไปตอบนะครับว่า มันเป็นมารยาทชุมชนนะครับเนาะว่า เรามีการตอบอะไรไหมสำหรับคนที่เข้ามาดูเรานะครับ นี่ของผมเองนะครับเห็นไหมครับว่า ผมเองที่ยังไม่ได้ตอบนะมีอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่า เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้ามา ใช้งานนะครับ ตัว มือถือเนี่ยนะฮะ ก็สังเกตดูอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเป็นหน้าที่ที่เราต้องไปตอบนะครับเพื่อ ในลักษณะของชุมชนนะครับเนาะ อันนี้ก็คือวิธีเช็คนะครับ จะเป็นส่วนแรกนะครับที่คำว่าเผยแพร่แล้วนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นที่ยัง ไม่ได้ตอบกลับเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับมีอันที่3นะครับเห็นไหมครับช่องที่3เนี่ย ระงับเพื่อตรวจสอบเป็น0นะครับแล้วข้อความที่อาจเป็นสแปมเห็นไหมครับตรงนี้ข้อความที่ว่าอาจเป็นสแปมเนี่ย เรากดเข้าไปดูนะครับปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ แต่ละเมนูนะครับของผมเองเนี่ย ก็จะมีนะครับว่ามีใครบ้างที่เป็นสแปมของผมนะฮะมีชาวต่างชาติด้วยนะครับที่เขาเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ อันนี้ก็คือเขาดูไม่ถึง3นาทีแล้วเขาก็กดไลค์แล้วเขาก็กดติดตามอะไรพวกนี้นะฮะหรือไม่ก็คอมเมนต์ให้เรานะครับ เพราะว่า เขาจะติดเป็นสแปมของผมนะฮะซึ่งจะมีผลต่อช่องของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้น ทางเราก็เหมือนกันนะครับอย่างตรงนี้ผมขออภัยด้วยนะครับที่ผมเอารูปมาให้ดูนะครับว่า มีใครบ้างที่เป็นสแปมของผมนะฮะก็คืออันนี้ส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะใช่ไหมครับ เขาอาจจะยังไม่ทราบกฎก็ได้นะครับว่า วิธีการสแปมก็คือมันจะไม่ มาปรากฏในคอมเมนต์ของเรานะครับในคลิปของเราจะไม่มาปรากฏตรงนี้ เรามาเช็คดูนะครับว่าเนี่ยตรงนี้นะฮะมีช่องที่เขามาเป็นสแปมเราเนี่ย มีหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นสแปมของผมมีทั้งหมดอยู่11ตัวนะครับเป็นสแปม เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับเมื่อเป็นสแปมนะครับ เราก็เห็นไหมครับว่า มันจะมีเครื่องหมายถูกเครื่องหมายถังขยะนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ เราก็จะ อนุมัตินะครับหรือไม่หรือเราจะลบทิ้งนะครับ ถ้าเป็นอนุมัติก็เช็คถูกไปนะครับ ถ้าเป็นลบทิ้งก็กด ขยะไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปจัดการที ละข้อทีละอันนะครับ ย้อนกลับมาที่ข้อความที่ยังไม่ได้ตอบนะฮะ ข้อความที่ยังไม่ได้ตอบนะครับ ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตอบเราก็สามารถตอบกลับตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็อาจจะกดไลค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตอบกลับ เราก็สามารถที่จะตอบกลับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ ตอบกลับตรงนี้ได้เลยนะครับว่า เราตอบกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ข้อความที่ตอบกลับแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะงงๆนิดหนึ่งนะครับผมพลิกไปพลิกมาโอเคนะครับเราก็มันจะเล็กนิดหนึ่งนะฮะเราผมจะขยายให้นะครับ นะฮะก็พิมพ์นะขอบคุณ นะเสร็จแล้วเราก็ นะครับ ก็ พิมพ์คำว่า ตอบกลับนะฮะปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับว่า ถ้าเรายังไม่ได้ตอบกลับใครนะฮะเราก็สามารถที่จะตอบกลับตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะก็ ตรงนี้นะครับตรงที่สีแดงๆตรงนี้นะฮะสัญลักษณ์ เราต้องกดช่องนี้นะฮะเราจะมองเห็น แล้วก็การเป็นสแปมนะครับ ขอหลีกเลี่ยงนะครับ เครื่องหมายนะฮะที่เป็นบวก1นะครับ เครื่องหมายบวกแล้วก็รูปมือนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนกดไลค์นั่นนะฮะ แล้วก็ ห้ามไม่ใช่เป็นข้อห้ามนะฮะเพียงแต่หลีกเลี่ยงนะครับในการที่บอกว่า เมื่อกดติดตามคุณแล้วคุณก็กดติดตามผมอะไรพวกนี้นะฮะอย่า ใช้แบบนั้นนะครับเป็นหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะ เป็นสแปมนะครับเนาะก็ ขอใช้คำว่า ขอให้กำลังใจนะครับฝากติดตามนะครับฝากให้กำลังใจมาให้กำลังใจแล้วนะอะไรทำนองนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ ข้อความที่เป็นสัญลักษณ์นะครับตรงนี้ มีหลายๆท่านนะฮะโดนปิดช่องไปเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ผมเอามาฝากกับทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากชมนะฮะคลิป ให้จบนะครับ หรือว่าบางท่านก็ใช้เวลานะครับในการชม คลิปให้จบก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยคอมเมนต์นะฮะค่อยกดไลค์นะครับ ค่อยกดติดตามนะครับเนาะ ก็ฝากไว้สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับเนาะในการที่เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันเพื่อ เป็นความฝันในการทำ YouTube ของหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุก ๆ ท่านนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เจอกันใหม่นะครับในคลิปที่เราทำอาหารนะครับ ก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม